การปรับสูตรบำนาญชราภาพ ประเด็นสำคัญที่คุณอาจพลาด คุณรู้หรือไม่ว่าสำนักงานประกันสังคม สปส.กำลังพิจารณาปรับปรุงสูตรการคำนวณเงินบำนาญชราภาพของผู้ประกันตนตามมาตรา 33 และมาตรา 39 โดยนำเสนอ สูตร Care ซึ่งเป็นสูตรใหม่ที่มุ่งเน้นไปที่ความเป็นธรรมโปร่งใสและยั่งยืน แต่ที่น่าสนใจคือกลุ่มเกษียณใหม่อาจได้รับผลกระทบจากสูตรใหม่ที่ทำให้ได้รับเงินบำนาญน้อยกว่าสูตรเดิมในช่วงเปลี่ยนผ่านแต่อย่ากังวล สปส.มีกลไกชดเชยส่วนต่างให้กับกลุ่มนี้และนี่คือสิ่งที่คุณควรรู้ ผู้ที่รับบำนาญอยู่แล้วไม่เสียประโยชน์ ไม่มีใครได้รับเงินบำนาญลดลงหากสูตรใหม่ได้เพิ่มขึ้นจะได้รับการปรับเพิ่มเงินบำนาญอัตโนมัติ กลุ่มเกษียณใหม่มีกลไกชดเชย ผู้ที่จะเกษียณเริ่มรับเงินบำนาญภายใน 5 ปี จะได้รับการชดเชยส่วนต่างของเงินบำนาญตามระดับเปอร์เซ็นต์ที่กำหนด สูตรใหม่ยั่งยืนกว่า ในระยะยาวสูตรใหม่จะไม่น้อยกว่าสูตรเดิมและอาจจะเยอะกว่าด้วย แต่ที่น่าสงสัยคือทำไมสูตรใหม่ถึงจำเป็นต้องปรับลดเงินบำนาญของกลุ่มเกษียณใหม่ในช่วงแรก คำตอบอยู่ที่การคำนวณที่เปลี่ยนแปลงจากฐานเงินเดือนช่วงท้ายของการทำงาน เป็นการคำนวณจากฐานเงินเดือนเฉลี่ยตลอดช่วงเวลาการทำงาน Career Revalued Earnings ซึ่งเป็นวิธีการที่เป็นธรรมและลดความเหลื่อมล้ำในการได้รับเงินบำนาญ คุณคิดยังไง การปรับสูตรบำนาญชราภาพนี้เป็นเรื่องที่ยังคงเปิดโอกาสให้ผู้ประกันตนและประชาชนทั่วไปร่วมแสดงความคิดเห็นผ่านระบบกลางทางกฎหมายได้ที่ www.lhu.go.th หรือผ่านแอปพลิเคชัน Line Official Account ของสำนักงานประกันสังคมระหว่างวันที่ 1-17 ตุลาคม 2568 มาพูดคุยกันเถอะว่าการปรับสูตรนี้จะส่งผลต่ออนาคตของเราแบบไหน